สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะสายรุ้งก็จะมา shopping นะคะที่โลตัสค่ะทุกคนค่ะ นะคะ วันนี้จะมาซื้อของใช้นะคะ ประจำเดือนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูวันนี้บรรยากาศของโลตัสเป็นยังไงกันบ้าง ไปกับลุงนะคะ ค่ะอะไรก็ได้อร่อย วันนี้เน้นขนมไง ขนมเยอะ เทสโก้ โจ๊กแกะถั่วปากน้ำอร่อยมาก อันนี้เราเอาไหม อ้าว มาสองอันเหรอ มาซื้อของใช้เข้าบ้านค่ะ สิ้นเดือนเราก็ต้องซื้อของใช้ต่างๆเข้าบ้านกันนะคะ ทุกคน นะคะ พ่อบ้านกำลังจัดของใส่รถอยู่นะคะทุกคน แล้วก็จะแวะไปเยี่ยมพี่แกมด้วย ก็เลยต้องซื้อของใช้ต่างๆ ไปฝากพี่แกมที่กรุงเทพด้วยนะคะ ทุกคน น้องฝากน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่ม ก็จะเป็นน้ำดื่มมิเนเล่นะคะทุกคน อืมวิซี อันนี้ double C รสเลมอนและมะนาว อันนี้ก็น่ากินนะอร่อย Double C อันนี้คิวมินซี อันนี้น้ำขิงเพื่อสุขภาพ สองขวดนะคะ
ผลิตภัณฑ์สำหรับพ่อบ้าน
<laughs> ประมาณใจกล้า
พ่อบ้าน เป็นหน้าที่ของพ่อบ้าน
<laughs>
อันนี้สำหรับตากผ้าในร่มนะมันจะลดกลิ่นอับ อันนี้ดีจริงของก็ดีจริง
เหรอ ทำไมถึงรู้ล่ะ
เป็นคนซักเองกับมือ
<laughs>
จากประสบการณ์จริง
โอ้โห อันนี้คือ องุ่นไร้เมล็ด ร้อยสิบสองบาท นี่หมูฝักดิบ <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูส้มนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ส้มนาเวลนำเข้าค่ะทุกคน โอ้โหสวยมากเลย น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ โอ้ ลูกโตฉ่ำๆน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะกิโลละเจ็ดสิบสองบาทค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆโตๆสวยมาก เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆชมกันนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ส้มนาเวลนำเข้ากิโลละเจ็ดสิบสอง คือว่าหมดไปห้าพันหนึ่งได้ของแถมมาหนึ่งอย่างคือตะกร้าค่ะ ได้ตะกร้าสีชมพูถูกใจ เอาไปใส่ของกลับบ้านพอดี กลับบ้านกันเถอะทุกคนไป เช็คของเช็ครายการก่อนกลับ ก่อนออกจากห้าง พอดีเลยตะกร้าใส่
ไม่ยอมปิดก่อน
ฮะ
กดปิดก่อน
ปิดแล้ว
เท่าไหร่นะ ห้าพันแล้วเหลือเท่าไหร่
ลดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท ใช้โลตัสแอป ลงกันเลยจ้ะ โอ้โอ้ไป
ไปดูแว่นก่อน
ไปดูแว่นกัน ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ